สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีฟรถมือสองนะครับ รถที่ผมนั่งอยู่ขณะนี้นะครับก็คือ Honda Brio ปี 2013 นะครับ อันนี้เป็นรถที่ลูกค้าเอาเข้ามาเทิร์นนะครับ สภาพภายในผมนั่งดูแล้วนะครับ คันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ย สภาพยังใหม่ไม่มีรอยถลอก อันนี้ถือว่าคนเจ้าของเก่าเนี่ยใช้งานรักษามาอย่างสวยนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะฮะถือว่าใช้งานแบบดูแลรักษามาอย่างดีเลยช่องแอร์เนี่ยทุกช่องคีบไม่หักไม่ล้มครับสภาพดีหมดเลยด้านหน้าทั้ง4ช่องนี้
Wow.
อันนี้ผมตรวจสอบดูแล้วนะครับแผงประตูเมื่อกี้ผมนั่งดูแล้วไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนเลยแม้กระทั่งตรงที่วางแขนตรงเนี้ยที่เป็นที่ที่มันจะมีรอยถลอกมากที่สุดนะครับมันก็ค่อนข้างจะถือว่าใหม่เลยนะครับมีแต่รอยประตูเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยถือว่าน้อยมากๆนะครับแล้วก็ทางขึ้นลงตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดก็จะดูใหม่นะตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดสักหน่อยนึงมันก็ดูใหม่ขึ้นแล้วนะครับเบาะนะครับที่ให้มาด้านในเนี่ยเป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับอันนี้สภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ซักล้างนะครับเดี๋ยวรถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวถึงคิวแล้วก็จะไปเก็บทำความสะอาดซักล้างเบาะใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ทำการสปาห้องโดยสารด้วยไม่มีกลิ่นอับแน่นอนนะฮะแต่โดยรวมคันนี้นะครับผมดูภายในแล้วนะครับทั้งแผงประตูเบาะนะครับกระจกก็เป็นกระจกเดิมของ Honda ฝ้าเพดานเนี่ยก็ค่อนข้างจะสะอาดสะอ้านนะครับมีรอยยันมานิดหน่อยน่าจะทำการลบได้นะครับตรงนี้ด้านหน้ามีรอยยันอยู่นิดนึงนะฮะไฟในห้องโดยสารก็อันนี้ไม่ติดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่เปลี่ยนหลอดให้ใหม่นะครับแอร์เนี่ยไม่ค่อยเย็นแต่เดี๋ยวทำตรวจสอบระบบแอร์ให้ใหม่นะครับคันนี้เอาไปเนี่ยใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยเพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่งใช้มาอยู่แค่ 144,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถปี 2013 นะใช้มาแล้วเนี่ย 12 ปีวิ่งไปแค่ปีละหมื่นกว่าโลเองถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับให้ดูเนี่ยคอนโซลตรงกลางนะครับสภาพยังใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ถือว่าใช้ได้ผมดูจากรอบเดินเบาของเครื่องยนต์นะฮะแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์ดูก็ถือว่าเครื่องเนี่ยยังเดินนิ่งเดินเรียบรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลยนะครับใช้งานมาก็ไม่ได้เยอะมากนะใช้งานอยู่แสนโลนิดๆราคานะครับเปิดขายอยู่ที่ 149,000 บาทสำหรับ Brio สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเป็นโฉม 5 ประตูนะครับทรงซีดานน็อตนะฮะด้านข้างเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมไม่เคยถอดเลยนะฮะรถเนี่ยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยกลับสีสีเนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงานจากในเล่มเลยตั้งแต่ออกจากโรงงานมาเลยเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ
No!
ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีนะครับ 4 สูบ มันก็คือเครื่องของ Honda Jazz นั่นแหละที่เอามาย่อ ให้สั้นลงนะครับ มันคือพื้นฐานบล็อกเดิมของ L15 ที่วางอยู่ใน Honda Jazz แล้วก็มาทำให้ช่วงชักสั้นลงกลายเป็นเครื่อง 1,200 ซีซี ใส่อยู่ใน Brio คันนี้ อัตราสิ้นเปลืองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตร เพราะว่าตัวรถมันเล็กด้วย น้ำหนักไม่เยอะ นะ ตรงเนี้ยสภาพฝากระโปรงเนี่ย ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ ตรงนี้ยางรอยซีลนี้ยังจิกได้อยู่นะครับ สภาพนิ่มๆยังเอาเล็บจิกได้อยู่นะฮะ กระโปรงเนี่ยดูที่น็อตหัวกระโปรงน็อตที่ฝากระโปรงนะฮะ น็อตไม่เคยถอดนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยยังไม่เคยถอดไปทำสีทำอะไรเลยแต่ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุทางด้านหน้าเลยนะครับ
Okay.
แก้มข้างเนี่ยเป็นแก้มเดิมๆนะครับ เดิมจากโรงงานนะฮะ ตรงนี้ แม้แต่ตรงตัวเบ้าโช้คนะครับ ตรงเนี้ย เม็ดอาร์คเนี่ยนะครับ อยู่ครบ แล้วก็ ยางซีลทางมะพร้าวเนี่ยก็ยังเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยผมฟังเสียงเดินเรียบเดินนิ่งมากเลยนะครับ
Wow.
นะเสียงที่ได้ยินจากตรงนี้คือเดินเรียบนิ่งมาก คานหน้านะครับ ตรงนี้คานหน้าเดิมๆไม่เคยชนหนักนะครับ บอกแล้วว่ารถคันนี้ยังไม่เคยชนจากด้านหน้าเลยนะฮะเม็ดอาร์คกลมๆสวยอยู่ครบนะครับ ทุกจุดเลยนะฮะ เรียบๆสวยๆงามๆแบบนี้เลย ใครได้คันนี้ไปนะครับ เป็นรถราคา 149,000 ที่ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ แก้มหน้านะฮะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเป็นแก้มสภาพเดิมๆจริงๆ คันนี้ ด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเดิมสนิทนะครับ ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวบอดี้รถนะฮะ นี้ลองมาดูนะครับในส่วนของเสา A เสา B นะครับเสา A เสา B เนี่ยก็เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ อยู่ครบ เนี่ยเม็ดอาร์คสวยงาม นะฮะแบบนี้เลย นะ ทุกบานเลยนะครับทั้ง4ประตู นะฮะ โครงสร้างตัวถังเดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คสวยๆเลย นะครับ ให้ดูกันแบบนี้แล้วกันนะครับนิดๆหน่อยๆนะ แก้มด้านท้ายเนี่ยแก้มเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายรถให้ดูกันเพราะว่า Brio เนี่ยเป็นรถขนาดเล็กอาจจะกังวลว่าจะ มีพื้นที่เก็บสัมภาระน้อยหรือเปล่านะครับ ด้านท้ายนะครับมีหลุมยางอะไหล่ นะฮะให้ล้ออะไหล่มาเป็นล้อกระทะพร้อมกับแม่แรงแล้วก็กุญแจขันล้อนะครับ เนี่ยตัวถังนะครับเดิมหมดเลยของจากโรงงานนะครับ สภาพเดิมๆทั้งหมดซีลทางมะพร้าวก็ยังอยู่ นะครับ ได้รถคันนี้ไปไม่ต้องห่วงรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับ ได้รถสภาพดีไปใช้ นะปีอาจจะลึกหน่อยนะครับรถปี 2013 ใครสนใจคันนี้แนะนำซื้อสดเลยดีกว่านะครับอย่าไปจัดไฟแนนซ์เลยเพราะว่าดอกเบี้ยมันแพงนะครับรถปีมันลึกแล้ว นะครับซื้อสดไปเลยนะครับ 149,000 จบนะครับค่าโอนต่างหากนะ พื้นที่สัมภาระด้านท้ายก็พอให้เก็บของได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยให้ดูลองเข้ามาดูน็อตฝาท้ายนะกระโปรงท้ายฝากระโปรงท้ายก็ฝาเดิมนะครับไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยน เนี่ยน็อตก็น็อตเดิม นะฮะน็อตไม่มีรอยขันเลย กระโปรงเดิมๆแปลว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักนะครับ ยืนยันได้อีกทีหนึ่งนะครับว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะฮะรถคัดมาจาก รถเทิร์นของลูกค้านะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์แล้วสนใจมาดูรถที่เสรีไทย 68 มินบุรีได้นะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ ย้ำราคาอีกครั้งนะฮะ 149,000 บาทนะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 062-305-8486 นะครับติดต่อมาที่ลีฟก่อนเลยนะครับ จัดเงินสดไปเลยคันนี้คุ้มแน่นอน 149,000 นะครับแนะนำเลยได้รถดีๆไปใช้งานนะฮะ เป็นอีโคคาร์ที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยกำลังเครื่องดีนะครับ รถดีตัวถังดีได้แบรนด์ Honda ไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Honda Brio นะครับ4ประตูซีดานคันนี้ อย่าลืมนะครับสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะครับ
Okay.
เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ 062-305-8486 สนใจทักเข้ามาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ